สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเดือนนะคะวันนี้คุณครูเดือนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเกมการศึกษาในหน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะโดยคุณครูเดือนจะให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการทำสื่อเกมการศึกษาด้วยนะคะก่อนอื่นเรามารู้จักอุปกรณ์การทำก่อนนะคะหนึ่ง ใบงาน สอง กรรไกร สาม สี ค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้รู้จักอุปกรณ์แล้วนะคะ เด็กๆก็นำสีมาระบายให้สวยงามเลยนะคะหลังจากนั้นเด็กๆก็ใช้กรรไกรนะคะตัดตามรอยปะแยกออกเป็นชิ้นนะคะและเมื่อเด็กๆตัดเรียบร้อยแล้วก็ให้เด็กๆนำชิ้นส่วนนะคะมาต่อกันให้มันเป็นภาพสวยงามนะคะโดยมีขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ดูขั้นตอนการทำแล้วนะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนสามารถทำได้นะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็นำเกมการศึกษาที่เด็กๆได้ทำนะคะมาเล่นนะคะกับคุณพ่อคุณแม่หรือน้องอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เด็กๆเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็เมื่อเด็กๆเล่นนะคะเกมการศึกษาชิ้นนี้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองอัดคลิปการเล่นของเด็กๆแล้วส่งเข้ามาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเดือนก็มาพบกับเด็กๆเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พร้อมหรือยัง
โอเคเลย
สวัสดีค่ะวันนี้หนูน่ะจะมาต่อวิชากันนะคะ นี่จะแข่งที่หนึ่ง เดี๋ยวมาแล้วค่ะบ๊ายบาย ค่ะวันนี้หนูจะมาทำประกอบรูปกันนะคะเริ่มกันเลยค่ะ แล้วค่ะ ค่ะ